ยาสิไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าครับยาศิละเสื้อเงาหานย่องผู้อื่นดีครับ ครับกราบสวัสดีครับ มื้อนี้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิก็อยู่ที่ หนองเหมื่อยนะครับเนาะอำเภอบ้านข่าวจังหวัดชัยภูมิครับพาพี่น้องมาเบิ่งการว่านปลาครับ นี่ครับกำลังสิเริ่มครับ ครับ โอ้ยครับบัดเนี่ยโอ้มาหว่านแหแตกดีแท้พี่น้อง บาทแรกครับ ลงปลาหนองจ้างครับอยู่หนองเหมื่อยอำเภอบ้านข่าวจังหวัดชัยภูมิเนาะครับเนาะ ครับนี่แหละครับวิถีชีวิตหาอยู่หากินครับของคนบ้านเฮาครับ เวลาถือเป็นกีฬาทั้งน้ำครับเพราะได้ม่วนได้ซื่นกันครับปีนี้ บุญบั้งไฟกับบ่มีครับปีนี้ ครับย้อนโรคไวรัสระบาดเนาะครับเนาะโรคภัยโควิด สิบเก้า ครับ ปีนี้งานบุญงานประเภทนี้สุยางก็เลยต้องงดไปครับบัดนี้การที่รัฐบาลเพิ่งกับผ่อนปลนให้แน่แล้วครับบัดนี้ ก็ได้หาอยู่หากินแบบวิถีอีสานเฮาครับ เมืองทั้งนี้เป็นจังไดครับได้แน่บ่เนาะทั้งนี้เนาะ ให้ได้ทุกคนเด้อให้มันเด้อพี่น้องเด้อป๊าดคือเตี้ยนแท้บัดเนี่ยคือเตี้ยนแท้ในแหเป็นจังไดเจ้าสิยกขึ้นบ่นั่นพ่อใหญ่ เอาบัดเนี่ยเอา โอ้ไผจวดจวดแล้วบัดเนี่ยในแหเอาหลอดออกกันมีโอ้เสียดายเด้อตัวโดดออกไปน่ะขึ้นโอ้ยเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยยกขึ้นบ่เนาะบัดเนี่ย ป๊าดบาทเดียวนะครับบาทเดียวครับเบิ้ง โอ้ยลากแหก็ดิบ่ขึ้นผู้เดียวอ่ะบัดเนี่ยป๊าดเอาปวดซอยกัน เอา เอาปวดซอยกันดึงซอยกันครับบัดเนี่ยป๊าดติโท โอ้ยโอ้ย โอ้ ทั้งนี้ก็ได้เพราะทั้งนี้เด้อบัดเนี่ย อ้วน ทั้งนี้ก็ปวดเพราะทั้งนี้ จังใดทั้งผู้ล่ะ สลับกันบ้านผู้ว่านผู้ขึ้นผู้ว่านผู้ขึ้นได้เนี่ยสุคนล่ะครับ ปลาลายลาย นี่แหละเนาะครับ ปลาอยู่น้ำปลาเพิ่นปลาโตครับผู้ใดมานผู้ใดก็ได้ไปครับ หากินบ่คือกันนะครับเนาะ เมื่อนี้ออกบ้านศพจังวากับมานแน่ผู้ ได้หลายก็ได้หลายปะโทดึงขึ้นห้าวขึ้นกับบ่หวาดบ่ไหวโอ้เตี้ยนพร้อมผู้ละพี่น้องเอ้ย โอ้แสดงว่าปลาลายครับครับถึงที่ตัวบ่ใหญ่กับปลากะลายครับ โอ้เต็มแหครับผู้ละโอ้ยกขึ้นน่ะ โอ้โอ้โอ้อย่าให้หลุดเด้อนั่นเสียดายเด้อ ผู้ละผู้ละครับลากขึ้นโอ้แบกขึ้นเอาเอา โอ้ยสะออนครับพี่น้องครับสะออนหลาย เอาพูดได้ได้กับปลดเอาปลดแล้วก็ฟ้าวานครับ บ่สั้นสิบ่ทันหมู่เขาเอาไปเบิดก่อนครับบ่เกินชั่วโมงครับปลาอยู่นี่เบิด เอาฟ้าวสาวฟ้าวห้าวพ่อใหญ่ ฟ้าววาน ครับ มื้อนี้ก็มาให้กำลังใจครับ ให้กำลังใจพี่น้องเฮาเพิ่นมาหาอยู่หากินครับวานปลาหนองจ้างนำกันเนาะ สะออนครับสะออนทุกคนได้อยู่ได้กินทุกคน ได้ฮอดได้ขายพูดละครับ พูดละโอ้ยผู้ปลดผู้เอาขึ้น แหนี่ว่านด่างเดียวบ่ได้ครับด่างนึงนี่แซ่เนาะ ด่างนึงแซ่ด่างนึงเอาขึ้น เพราะว่าปลานี่มันหลายกระดอครับต้องปลดตะกอนปลดแล้วก็จังค่อยได้ลงแหใหม่อีกบัดนี้ เป็นไดทั้งนี้ห้าวขึ้นเป็นไดสิได้แน่บ่ เอารุ่นครับรุ่น เป็นไดเป็นไดคือไผแท้คือไผแท้ โอ้ครับโอ้คือติดตัวใหญ่แท้พูล่ะ ปลายังเนาะบาดเนี่ย ห้าวขึ้นเบิ้งบาดเนี่ยห้าวขึ้นเบิ้ง โอ้ยพูล่ะครับปลาสวายครับโอ้ ปลา มาหมานแท้พูเนี่ยมาหมานแท้ เฮ็ดดีๆเด้อพ่อใหญ่เด้อมันสิตกน้ำเด้อเฮ็ดดีๆเด้อ โอ้ เอา โอ้วานแหแตกดีหลายครับพี่น้องครับผู้นี้ มันก็ดิเซียนปลาครับแต่ละคนนี่เซียนปลาเซียนแหกันทั้งนั้นครับ มีทั้งมือสมัครเล่นมีทั้งมืออาชีพครับน้องปลานี่มาลงปลาน้ำกันนี่ นี่แหละครับเป็นวิถี ชีวิตเป็นวิธีการหาอยู่หากิน ครับวิถีอีสานเฮา เป็นไดครับบัดนี้ทรงเงียบแน่แล้วล่ะบัดนี้ ล่าแน่แล้วล่ะบาทแรกนั้นได้หลายบัดนี้ เอามีเตี้ยนอยู่ครับมีเตี้ยนอยู่ โอ้ได้อยู่พุ่นละได้อยู่ ปาดบาทนี้ขึ้นมาก็หลายอยู่ครับพุ่นละปาดได้อยู่ดอก เอาครับ ห้าวขึ้นแล้วก็ว่านต่ออีกบัดเนี่ย ฟ้าวสาวฟ้าวห้าวพุด ว่านหลายบาทถือกหลายบาทครับแฮงได้หลายครับ นี่แหละครับกีฬาทางน้ำครับ อีสานบ้านเฮามีแทบทุกจังหวัดล่ะครับตอนนี้ ว่านปลาหนองจ้าง แหขึ้นศอกครับเตรียมว่านไหมบัดนี้ จอบมองซะก่อนเอาวานครับบัดนี้โอ้บัดนี้ พูดเหรอโอ้ยกลมริ้วครับ ผู้ได้ผู้หมานผู้หมานผู้ได้ครับ นี่แหละครับการหาอยู่หากินครับ ถึงจะเป็นมือสมัครเรียน กามา ร่วมม่วนร่วมซื่นกันได้นะครับเด้อ ยามเพิ่นมีกิจกรรมการลงปลาหนองจ้างนะครับ มาเล่นๆมาม่วนๆก็ได้ได้ปลาพร้อม พูนแล้วครับได้ขึ้นมาแล้วบัดนี้ ไหลไหมห้าวไหมครับบัดนี้ โอ้ยครับผู้ใดเพิ่นก็ได้หลายเนาะผู้มานเพิ่นก็มานหลายครับสะออนอ่อนซ้อนหลายครับพี่น้องครับ สะอื้นสะออน โอ้หมู่บ้านแตกดีแท้เนาะแฮเนี่ยเนาะ เอา เบิ่งบาดนี้สิมานบ่ครับเอา พูดเหรอ โอ้ยครับมีแต่มืออาชีพอีหลีครับสะออนเพิ่นเนาะ ยอดปลาเต้นอยู่จอมแฮเท่านั้นว่าหั่น นี่ครับบรรยากาศครับลงปลาหนองจ้างครับบรรยากาศโดยรอบหนองนะครับเนาะ มื้อนี้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิก็มีโอกาสกลับมา บ้านครับ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการลงปลากันครับมื้อนี้ครับเอามาฝากครับความม่วนความซื่น อยากให้พี่น้องมาเห็นนำกันครับม่วนหลายครับ บ่ได้มาหว่านนำเพิ่นก็ได้มาเบิ่งมาให้กำลังใจเพิ่นก็ม่วนครับ หว่านขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ขายอยู่เทิงคูหนองนั่นล่ะครับ ปลาใหม่ๆสดๆเลย โอ้ผู้ล่ะครับได้ขึ้นมาอีกแล้วครับโอ้ได้บ่ขาดครับได้บ่ขาด บ่ขาดทุนดอกมื้อนี้ฮอดได้กำไรหลายพร้อมบัดนี้ โอ้ยสะอ่อนเนาะเพิ่นหว่านแหแต่ละบาทหว่านกลมลิ้วกลมลิ้ว ไปหว่านปลาหนองกว้างๆหนองใหญ่ๆเบิ่งเด้คือสิได้ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ผู้ใดก็หว่านเก่งครับ เป็นเบิดทุกคนเล็กๆน้อยๆเด็กเล็กเด็กน้อยเป็นเบิด เป็นจังไดครับห้าวขึ้นนะ ผู้ถากระถาผู้รุ่นกระรุ่นครับโอ้บ่ขาดครับบ่ขาดได้ครับได้ขึ้นมาอีกครับผู้ละปาด โอ้ผู้ละได้คือเก่าครับได้คือเก่า เอาฟ้าวไล่ฟ้าวไล่ สิได้ลงไปว่านไหมครับบ่ทันบ่ทันเพิ่นปลาสิเบิดก่อนบัด บ่เกินสามชั่วโมงหรอกครับปลาเบิดครับมันเป็นปลา ปลาเลี้ยงครับปลาเลี้ยงบวกกับปลาเก่าครับปลาเก่าก็มีแน่ ปลาเก่าก็สิเป็นตัวใหญ่ครับ บาทได้บาทบ่ได้ครับเริ่มห่างแน่แล้วล่ะบัดเนี่ย ช่วงนี้ก็ฝนตกฝนอย่างแน่เนาะพี่น้องเนาะก็ แนมไปทางใดก็ใบไม้ก็เขียวครับ เขียวงามช่วงนี้ สดชื่นครับได้น้ำฝนแน่
ได้ทุกบาท
คนเฮาก็ได้หาอยู่หากินตามวิธีครับคันบ่มีฝนบ่มีน้ำ ก็บ่มี พืชพันธุ์บ่มีอาหารครับ
โอ้คือสิ หนักแท้
มาเล่นน้ำเล่นท่าครับว่านปลา
โอ้หน่อยไปมาพร้อม
เริ่มสิเบิดแน่แล้วครับบ่บ่ค่อยมีติดขึ้นมาหลายปานใดบัดนี้
คนได้ตัวใหญ่ๆแล้วบ่
แพว่านปลาฮ้านว่านปลาอยู่นี่ครับ เกือบร้อยคนเด้อครับเกือบร้อยชีวิตครับ เทียบสิบ่มีหม่องยืนว่านครับ แหนี่ว่านออกไปอั่นปากต่อปากนี่ครับ แหของกันลังเทื่อ คนหลายครับ พี่น้องเฮาผู้ใดกับเพิ่นก็เป็นเซียนว่านปลานักว่านปลาครับ พูดแล้วครับได้ขึ้นมาอยู่ครับป้าติโท โอ้บาดนี้คือสิมาเป็นหมู่เนาะจะได้แบกขึ้นพุ่นเนาะพ่อใหญ่ โอ้พุ่นล่ะ
พูดแล้วโอ้เต็ม
โอ้ได้หลายอยู่ครับได้หลายอยู่ เป็นปลาไนด้วยเนี่ยครับ เอามาเบิ้งทั้งนี้เบิ้งครับเป็นจังใดครับ อ้าวเด็กน้อยๆกับว่านเป็นบ่นี่ <laughs> แหน้อยๆเหมาะสมกับเจ้าของเนาะเอา หาอยู่หากินครับ เป็นเบิดทุกคน เห็นพ่อเห็นแม่เฮ็ดครับก็ เด็กน้อยก็ซึมซับครับไปน้ำพ่อน้ำแม่ก็ อยาก ลองเฮ็ดเบิงอยากลองวานเบิงครับนี่แหละครับเป็นการเรียนรู้ครับ การหาอยู่หากินครับ โอ้ทางนี้คือเงียบเถอะเนาะบัดเนี่ย เอาลองเบิ่งอีกมุมหนองทั้งพี่ครับ ยับยับอ่าเข้ามาเบิ่งครับบรรยากาศทั้งพี่ ได้ปลาแนวบ่เนาะ โอ้ครับมีมีอยู่มีอยู่ เต้นอยู่ทั้งพี่ ครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้พอเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเอาพอหอมปากหอมคอเนาะครับเนาะ แดดออกแล้วครับสวยแล้วครับ เป็นเวลาสวยแล้วบัดนี้ สิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วบัดนี้ก็เริ่มฮ้อนแน่แล้วครับก็สิขอลาไว้พอเท่านี้เนาะครับเนาะคลิปหน้าเดี๋ยวมาพ้อพบกันใหม่ครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ